หนังสือเชื่อหรือไม่ของสุนิรินทร์ จิระไตรภพ ให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม ตอนตามล่าหาความจริง หลังจากที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้มาโปรดดิฉันในความฝันครั้งนั้นแล้ว ต่อมาดิฉันก็เริ่มออกตามล่าหาความจริงด้วยตนเอง โดยการสืบเสาะเที่ยวถามผู้คนไปทั่ว จนกว่าจะเจอคนที่รู้เรื่องราวของหลวงพ่อบ้างไม่มากก็น้อย พยายามไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงต้นตอของเหตุการณ์ เพราะอยากจะพิสูจน์หาข้อเท็จจริง อะไรบางอย่างบอกว่าความฝันของดิฉันกับโลกแห่งความเป็นจริงมันมีอยู่จริงหรือไม่ วัดท่าซุงอยู่ที่ไหน ลองได้สงสัยและท้าทายอย่างนี้แล้ว ดิฉันต้องค้นหาให้เจอให้ได้ ไม่งั้นชาตินี้เห็นจะไม่มีความสุขเป็นแน่แท้ ในที่สุด ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น เพียงไม่กี่วันดิฉันก็ได้รับการแนะนำจากพี่ปรีชาให้รู้จักกับลุงทองสุข ซึ่งทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมาก ไปไหนมักจะไปด้วยกันเสมอ เหตุที่พี่ปรีชาพาลุงทองสุขมาหาที่บ้าน ก็มีเหตุปัจจัยให้นำมา มีที่มาที่ไปเกี่ยวโยงกันจนกลายเป็นเรื่องยาว อันจะนำไปสู่การตามล่าหาความจริง เหมือนถูกจัดวางให้เดินตามหมากที่เขากำหนดไว้ ซึ่งดิฉันจะเล่าให้ฟังต่อไปในตอนอื่นๆ ในตอนแรกเราสามคนก็สนทนาธรรมตามจริตของแต่ละคน ใครมีเรื่องอะไรน่าประทับใจก็เล่าสู่กันฟัง จนมาถึงตอนที่ลุงทองสุข เล่าเรื่องที่อ่านเจอในหนังสือเกี่ยวกับประวัติของสมเด็จโตวัดระฆัง อย่างศรัทธาเลื่อมใสท่านเป็นอย่างยิ่ง เล่าไปเล่ามา ก็เลยมาลงที่การฝึกมโนมยิทธิของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง แกเล่าว่าที่วัดนี้เขามีการฝึกอภิญญา ไปท่องสวรรค์และนรกกัน ไปแดนพระนิพพาน ไปพระจุฬามณี ดิฉันนั่งฟังแกเล่าอย่างสนุกสนาน แต่ไม่รู้เรื่อง อีกทั้งยังไม่เชื่อเรื่องที่แกเล่าอีกด้วย โดยเฉพาะพวกเด็กเล็กจะฝึกได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่เป็นไหนๆ ดิฉันโต้เถียงกับลุงทองสุขหลายครั้งว่าสิ่งที่แกเล่ามาเป็นไปไม่ได้ มนุษย์ธรรมดาจะมีฤทธิ์เดชอะไรมากมายขนาดนั้น โดยเชื่อว่าแดนพระนิพพานตามที่รู้มา เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เท่านั้น คนที่ยังเต็มไปด้วยกิเลส โลภโกรธหลง ไม่สามารถไปพระนิพพานได้ ซึ่งตอนหลังดิฉันถึงรู้ว่าตัวเองยังมีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอยู่มากทีเดียว เข้าทำนองที่ว่าด้อยปัญญาแล้วยังอวดรู้อีก ถึงกระนั้นลุงทองสุขก็ยังเป็นบุคคลที่ดิฉันให้ความสนใจ เพราะเป็นคนที่รู้เรื่องราวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่พอสมควร ซึ่งมาได้จังหวะเข้าทางที่ดิฉันกำลังค้นหาความจริงอยู่พอดีเลย ตามที่ได้รับฟังจากลุงทองสุข แกเป็นศิษยานุศิษย์ห่างๆคนหนึ่งของหลวงพ่อมานานนับ10 ปี ทั้งยอมรับว่ายังไม่ก้าวหน้าในการฝึกนั่งมโนมยิทธิสักเท่าไหร่ ถึงแม้จะพยายามอยู่หลายครั้งแล้วก็ตาม นานวันเข้าก็เลยล้มเลิกความตั้งใจนั้นทิ้งเสีย แล้วหันไปสนใจดูคนอื่นเขานั่งฝึกกัน พอใครฝึกได้สำเร็จก็จะมาเล่าสู่กันฟังอย่างสนใจใคร่รู้ แกก็พลอยเก็บตกมาเล่าต่ออีกที โดยมิได้มีประสบการณ์จริงด้วยตนเองสักนิด จากนั้นดิฉันได้เล่าความฝันที่หลวงพ่อมาโปรดให้แกฟังบ้าง ดูแกตื่นเต้นจนออกนอกหน้า รีบอาสาจะพาดิฉันไปวัดท่าซุง ไปสัมผัสความจริงด้วยตนเองจะดีกว่า ลุงทองสุขยังกล่าวต่ออีกว่า ขนาดหลวงพ่อมาตามคุณถึงบ้านอย่างนี้ แสดงว่าคุณต้องเป็นลูกหลานหลวงพ่อไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งอย่างแน่นอน และอาจจะมีความเกี่ยวพันที่สำคัญอะไรบางอย่าง ในวันข้างหน้าก็เป็นได้ แกยืนยัน ว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้มรณภาพไปนานแล้ว เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2535 ศพของหลวงพ่ออยู่ในโลงแก้ว ตั้งประดิษฐานอยู่ที่วิหาร100 เมตร วัดท่าสูงจังหวัดอุทัยธานี
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
ถ้าคุณสนใจอยากจะไปกราบศพหลวงพ่อก็ไปได้ทุกวันที่วัดท่าซุง ผมจะพาไปเอง คุณพร้อมจะไปเมื่อไหร่ก็โทรมานัดได้เลย ลุงทองสุขยังแนะนำต่อไปว่า ถ้าจะให้ดี คุณควรไปบ้านสายลมก่อนที่จะไปวัดท่าซุง ดิฉันเลยงงไปกันใหญ่ เมื่อตะกี้นี้ยังชวนไปวัดอยู่แมบแมบ นี่ชวนไปบ้านสายลมอีกแล้ว บ้านสายลมมาเกี่ยวอะไรด้วย ลุงทองสุขจึงต้องมาขยายความให้ดิฉันเข้าใจอีกทีว่า บ้านสายลมมีความเป็นมาอย่างไร ดิฉันฟังผ่านๆหูไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้ตั้งใจฟังแกพูด แต่พอจะจับใจความได้ว่า บ้านสายลมที่ว่านี้เป็นบ้านของลูกศิษย์คนสนิทของหลวงพ่อคนหนึ่ง ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลวงพ่อเป็นอย่างมาก คอยติดตามรับใช้หลวงพ่อ เรียกว่าตั้งแต่รุ่นบุกเบิกก็ว่าได้ กอบกับเป็นคนมีฐานะดี มองเห็นว่าหลวงพ่อมีลูกศิษย์เยอะมากและมีหลายระดับ เวลาจะไปทำบุญกับหลวงพ่อแต่ละครั้ง ค่อนข้างลำบาก เพราะต้องเดินทางไปยังวัดท่าซุงถึงจังหวัดอุทัยโน่น ลูกศิษย์ที่มีฐานะค่อนข้างดี มีเงินทอง มีรถส่วนตัว จะไปจะมาสะดวกสบายไม่เดือดร้อนจึงไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาก็คือ ลูกศิษย์หลวงพ่อส่วนใหญ่มีฐานะไม่ค่อยดี มีความลำบากในเรื่องเงินทองและการเดินทาง จะทำอย่างไรดี ดังนั้นลูกศิษย์ท่านนี้จึงได้ถวายบ้านหลังนี้ให้เป็นเสมือนวัดท่าซุง โดยการนิมนต์หลวงพ่อมาจำวัดที่บ้านหลังนี้ เป็นประจำทุกเสาร์แรกของเดือน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อที่อยู่ในกรุงเทพ และมีอยู่ทั่วประเทศ ทั้งที่อยู่ใกล้และไกล จะได้มีโอกาสมาทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรม และรับการฝึกนั่งกรรมฐานแบบมโนมยิทธิกับหลวงพ่อด้วย และที่พากันเรียกว่าบ้านสายลม ก็เนื่องจากบ้านนี้ตั้งอยู่ในซอยสายลม พหลโยธิน 8 จึงเรียกตามสถานที่ตั้ง ดิฉันนั่งฟังนิ่งเงียบ ขณะที่ยังข้องใจอยู่ว่า มโนมยิทธิ คืออะไร ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ